อ้าว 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 เอ้ย ไป Nether กัน ลองดูซิว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง ในเวอร์ชั่นนี้ ไปดูกันเลย เอาไปดูกันเลยมา มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง ไปเลย
Press Open Chat to Open Chat.
ใน Nether มีของอัปเดตใหม่ด้วยนี่ มาดูกันเลยมา เอาไปสิ ไปสิ อัปเดตที่ว่านี้อาจสามารถนอนใน Nether แล้วได้เราก็ได้ เฮ้ย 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 อะไรวะ นี่บอกนะว่าเรามาเกิดกลางอากาศแบบเนี้ย เฮ้ย ประตูมาอยู่กลางอากาศแบบนี้ได้ไงเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเค เราต้องเป็นครีเอทีฟ เราต้องไปดูก่อน เผื่อมันไปเกิดกลางอากาศเหมือนเมื่อกี้อีก โอเค ไปเลย ไม่ได้สวัสดีก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะมาดูว่า 1.16 มีอะไรบ้าง นี่ไง อ๋อ เราไม่ได้เกิดกลางอากาศ เรามาเกิดบนนี้ แล้วเผลอเดินตกลงไป โอ้โห ทำซะลึกเลย คือนึกว่าเกิดกลางอากาศซะอีก เดี๋ยวปรับแสงก่อนแล้วกัน เป็นแล้วปรับแสงก่อน ใน Nether มันก็มืดแบบนี้แหละ มืดมาก ไป ไม่มีเวลาบอกด้วย อาจจะนอนใน Nether ได้แล้วก็ได้ไหม เวอร์ชันนี้อาจจะนอนใน Nether ได้แล้วก็ได้นะ ฮู้ ไปสำรวจกัน เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ มาได้ไง ตัวอะไร ไอ้ตัวอะไร ตัวอะไรตามเรามา ตัวอะไรเอ่ย ว้าย โอ้โหย <laughs> กลับก่อน โอ้ย เดินเร็วมาก โอ้ย โอ้ย ไอ้ แมกมาคิวอย่าพึ่ง กลับก่อน อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย อย่ามึงมา ไปเลย ไปเลย ไปไหนแล้วเนี่ย เข้าไปยัง เข้าไปแล้ว เฮ้ย โชคดีไป ตัวอะไรไม่รู้ หน้าตาเหมือนหมู หน้าตาเหมือนแบบว่า เหมือนเป็นคนนะ ไม่ใช่หมู แต่จมูกเหมือนหมูเลย โอ๊ย กับดัก ในโลก ในชีวิตนี้ต้องมีกับดัก อ่ะ ชีวิตนี้ต้องมีกับดักใช่ไหมเนี่ย ใน Nether เนี่ย ไป ไปกัน เราจะไม่ใช้ดาบในรอบเนี้ย แต่เราจะใช้ชุดเกราะแทน เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพิเศษชุดเกราะมาก่อน หลังจากที่เราเสกชุดเกราะมาแล้ว เราก็ได้รู้ว่ามันมีของใหม่ อู้มีแร่ให้ใหม่ปะเนี่ย อุ้ยหรือว่ามีบล็อกใหม่ โอ้ย ใช้เลยดีกว่าไม่ขุดหรอก สงสัยจะเป็นแร่ใน Nether ที่ของที่อัปเดตมาทั้งหมดเนี้ยเป็นของใน Nether ทั้งหมดเลยมั้ง นี่ไงตัวนั้นไง เราใช้ธนูยิงมัน รู้สึกไหมลองดูดิ <laughs> เจ็บวายมา โอ้โหมันจะไม่ขึ้นมานะ <laughs> มาไหม มาไหม จะมาไหมมาไหม สวัสดีซอมบี้ ซอมบี้ pigman เฮ้ยทำไมหน้าตาแบบนั้นน่ะ เฮ้ย เปลี่ยนหน้าตาปะเนี่ย โอเคเราจะไปดูไอตัวนั้นก่อน ไอหนุ่มใส่จะเป็นคนมั้ง ชนเผ่าอะไรสักอย่างเนี่ย อุ้ยจะเป็นคนปะเนี่ย แต่ดูท่าทางแล้วมันจะไม่ค่อยแบบว่า เชื่องกับเราเท่าไหร่เลย เราจะลงไปดูโอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ มันมาจากตรงไหนเนี่ย ด้านล่างปะ ดูหน้ามันดิ อย่ามามองหน้าเราแบบนี้ดิเรากลัวนะเนี่ย ดูทรงแล้วมันคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย ดูข้างนี้ดิ โอเคเราเจออะไรแปลกประหลาดไป2อันแล้ว อันแรกก็คือชุดเกราะที่มันเปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนไปดิเพิ่มเข้ามา กับอันที่2ที่เราเจอแบบตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ที่มันมาทำร้ายเราอยู่ดีๆก็มาทำร้ายเรา ไม่เข้าใจนะเราไปทำอะไร แทนที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นแบบว่าเป็นมิตรกับเราแบบว่าเป็นเพื่อนกับเราอะกลับมาทำร้ายเราเฉย โอเคเราไม่มีบล็อกอะไรที่จะข้ามมาตรงนี้ได้เลย เหมือนเดิมเราก็ต้องใช้ pickaxe ขุด เฮ้ยตันแล้วดิ เราพอลงไปข้างล่างได้ปะ เอาไงดีเรา เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงชัดๆนะชัดๆ เหลือตอนท้ายจะแคปรูปให้ดูนะ ไงดี เฮ้ยเราไม่ไปนะอย่างเงี้ย ใครมีบล็อกต่อบ้างเนี่ยหรือว่าเราต้องกระโดดไป กระโดดไป เออ ก็ดีกว่าเลื่อนรถทั้งหมดน่ะ นี่เสียง aungpao ปะเหมือน aungpao กำลังเล่นเกมอะไรของเขาอยู่ เฮ้ยโดดลงไปนี่บอกเลยนะไม่รอดฟรี ไม่รอดเราต้องค่อยๆลง เอาแล้วบล็อกหมด เราอยู่ใต้ปราสาทปะเนี่ย ไอเดียทุกคน โดดลงไปนี่ตายแหง โอเค เราเตรียมของก่อน <coughs> ไงดีอะเราไม่กล้าโดดลงไปอะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหย มีแอปเปิลทองไหมเนี่ย ไม่เป็นไรผมจะมันเพิ่มอยู่ หาที่แอบก่อนดีไหม เฮ้ย นี่ไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่แล้วเหรอ แมกมาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรถูกลบไปจริง ๆ ด้วย โอเคแร่ยังอยู่ <coughs> หรือว่าแร่ใน Nether นี้ใช้งานได้ ไม่น่ามั้ง ต้องเป็นแร่อะไรสักอย่างเนี่ย ที่ทำเป็นบล็อกไอ้นี้ได้ที่อยู่ใน Nether เนี่ย หรือไม่ก็อยู่ในชีวิตจริง ไม่ได้ดิ มันไม่น่าจะอยู่บนโลกอ่ะ มันน่าจะอยู่ใน Nether เพราะเขาบอกว่า Nether update จะไปแล้ว ไปตรงนู้นนั่น <coughs> ไปดูใน Nether ก่อน อุ้ยตัวนั้นไงตัวนั้นอ่ะไม่ใช่ เฮ้ยตัวนั้นมันตัวอะไรกันแน่เนี่ยมันที่มันอยู่ดีๆก็มาล่าเรา ไอตัวนี้แกล้งเราปะ ไอตัวนี้ปะ เนี่ยดูจากตามันดิ ไปหนึ่งนะ ขอไปเข้าน้ำก่อน ขึ้นไป ไอตัวนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่อะบอกหน่อยดิ จะบอกว่าโอ้นั่นไงอะไรโดนไฟเผาอะ ตัวอะไรอะ ถ้าทางคงจะไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอน เพราะตัวนั้นมันถือดาบ ดาบสีทองไอตัวนี้ก็ถือดาบสีทอง เอาแล้ว มาเลย มานี่เลย เฮ้ย มาแล้วไงไอตัวเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ พี่ฟังก่อน พี่ฟังก็ก่อน เฮ้ยดูหน้ามันดิ เฮ้ยเฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ อย่ามานะ รู้ไหมว่าข้ามีอะไร มานี่เลย สู้ก็สู้กลับนะจ๊ะ มา เอาดิเออตายสักที เฮ้ยเกือบไปแล้ว โชคดีนะที่มันถือนี่มา ถ้ามันถือดาบมาบางตัวก็ถือดาบปะเนี่ย ถ้ามันถือดาบทองมานี่บอกเลย จบเหตุ ทำไมตรงนั้นสะอุ้ยตัวนั้นนี่ตัวนั้นนั่นนั่นนั่นอุ้ยมีตัวถือดาบเพชรด้วยอะ ไม่เป็นไรเราเป็นดาบที่แข็งแกร่งกว่าเพชรอีก มา ขอให้โดนนะมั้งเถอะ เฮ้ยซอมบี้ pigman ใช่ซอมบี้ pigman มันเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่เหมือนซอมบี้ pigman เลย เฮ้ย แล้วไอ้ตัวนั้นมันตัวอะไรกันแน่เนี่ย นั่นไง นั่นไง ตัวนั้นน่ะ หรือว่าเป็นพวกเดียวกับซอมบี้พิกแมน ไม่ใช่ดิ นั่นไง โอ้โห มีกันเยอะ อื้อหือ มา โอ้โห มีกันเป็นกองทัพเลยอะ ไอ้แก๊สนี่ก็ เฮ้ย มีเอนเดอร์แมนด้วยอะ ถ้าแต่จะไม่ได้มาตัวเดียวนะเนี่ย จะเอาใช้ยาล่องหนไปปะ เพื่อไปดูหน้ามันอะ ครีเอทีฟก็ไม่ได้ดิ game mode ก็ไม่ได้ด้วย เพราะถ้า game mode ปุ๊บ ขี้โกงชัวร์ ขอดูหน้าตามันหน่อยสิ อุ้ย มีไฟสีฟ้าด้วยอะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง สวัสดี มาสิ มา เออ บอกแล้วดาบนี้ช่วยได้ทุกเมื่อ พลัง โอ้ย มาแล้ว จะมาอีก มาอีกดิ มาอีก แน่จริงก็มา ก็มาดิค่ะ เอา อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้มัน เฮ้ย มันตัวไม่เหมือนกันนะเนี่ย บางตัวใช้ดาบ บางตัวใช้ อุ้ย ขอแลกดาบเพชรหน่อยได้ไหม เหมือนตัวนี้มันพฤติกรรมยังเหมือนซอมบี้พิกแมนอยู่เลย คล้ายๆ อาจจะเป็นแบบพวกเดียวกันก็ได้ แต่หน้าตา แต่นี้ก็ยังไม่เจอซอมบี้พิกแมนเลยอะ ดูดิ เจอแต่ตัวที่คล้ายๆแบบเนี้ย เราไปดูตัวนั้นดีกว่า ตัวนี้มันมีไฟสีฟ้ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไกลปะ โอ้ อยู่ไกลด้วย เนี่ยเราข้ามไป ไปดูก่อนว่าไฟสีฟ้านั้นคือไฟอะไร เฮ้ย มีผีปะเนี่ย เฮ้ย จะมีพลังงานอะไรบางอย่างก็ได้นะตรงเนี้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เราไม่กลัว จะไปขุดไฟนั่นให้ได้ ใช้นี่ ขึ้นยังไงเนี่ย ไอ้แก๊ส ไอ้แก๊ส อุ้ย นั่นไงไฟสีฟ้า มีตรงนั้นด้วย เฮ้ย เฮ้ย อาหารจะหมด ขอฆ่าใครสักคนหน่อยได้ไหมเนี่ย อันนึงขอเซอาหารมาก่อนลืม เข้าใจอยู่ว่าใน Nether มันเอาชีวิตรอดแบบยากมาก แต่เราต้องมีอาหารเพื่อเตรียมการนี้ เพื่อประทังชีวิตเราไง กินไปอีก หุย แอปเปิลนี่แก้หิวได้จริงๆนะเนี่ย แก้หิวน้ำด้วย เนี่ยไฟสีฟ้า เฮ้ยมีบล็อกใหม่ด้วยอะบล็อกอะไรเนี่ยขุดได้ปะที่มือขุดได้ หนืดปะ อุ้ยไม่ลื่นด้วยอะแบบว่า อุ้ยโอ้โห สดชื่น เฮ้ยเบ นี่มัน โอ้มีหญ้าใหม่ด้วยอะ หญ้านี้กินได้ปะ นี่ biome อะไรเนี่ย สงสัยเป็น biome ใหม่มั้ง หุยดูสิเนี่ยสดชื่นมากเลยโอ้มี skeleton ด้วยไม่ปลอดภัยแล้ว biome นี้ โอ้โหยไฟสีฟ้า หน้าก็มีหลังก็มีโอ้โห มาอยู่แล้ว biome เนี้ยมี skeleton ด้วยไม่รู้ว่า biome นั้นจะมีปะเนี่ย skeleton มันได้ไงเนี่ย มันมียากันไฟปะเนี่ยคล้ายยากันไฟเลย เออได้ว่าแอปเปิลทองเราก็อยู่ได้แล้วแค่มีแอปเปิลทองเอง ชุดเกราะนี่ไม่ต้องช่วยอะไรเลยเนี่ย ชุดเกราะนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย เนี่ยดูนี่นะก็ยังเท่าเดิมอยู่เลยเอ้ยเอ้ยใครยิงอะไรมา แล้วว่าเราไปแบบว่า นี่ไงไฟสีฟ้าน่ะเต็มเลยเนี่ย ไม่อยากเก็บไว้ดูสะสมได้อะแคปได้ปะไม่อยากแคปอะ เดี๋ยวเป็นโหมดครีเอทีฟก็แคปได้อยู่ดี ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยหายากนะตัวที่มันไม่เป็นมิตรกับเราอะ อะไรนะที่หน้าตัวลุกล่าเหมือนคนเลย คงไม่มีอะไรแล้วล่ะคงมีแค่เนี้ย แต่เรายังสำรวจไม่หมดเขาบอกว่าอัปเดตเยอะมาก พื้นที่ค่อนข้างเต็มแต่ไม่รู้เลยว่าอะไรบ้างเนี่ยโอ๊ยจะ stop คลิป ไอ้นี่นี่ ย้ายมาก่อน เมื่อกี้เหมือนใครโดนยิงเลย เออถ้ามันเถอะมา โห14 นาทีกว่าแล้วเหรอเนี่ยเร็วจัง เราต้องอัดเกินชั่วโมงแม่เลย เนี่ยสเกลอุ้ยมี Enderman ด้วย มาผิดโลก ทุกตัวมาผิดโลกหมด มี Enderman ด้วย <coughs> นี่มีซูแซน เข้ากันหน่อย แต่มี Enderman กับมี skeleton นี่ไม่ค่อยเข้านะเนี่ย แกเยอะจัง แล้วว่าเราไปแบบว่าที่อื่นดีกว่าที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าผลักตกลาวาดิ ไม่เป็นไร Skeleton นี่เยอะจริงๆเลยเนี่ย จะเอาไปให้หมา จะเอาไปให้หมา จะเอาไปให้หมาแดะสักตัวก็ไม่ได้ เฮ้ยนั่นไง ติดไฟแล้วไหมสเกล เราขึ้นไปข้างบนกัน มันเยอะจังหมูธนูไฟซะได้ ลองเอาชีวิตรอดวางไว้ใจเราได้เลยนะ เราไปใช้ pickaxe ดีกว่า มันใช้ธนูกลับเราใช้ธนูไม่ค่อยเก่ง ทำไมนี่ไม่ขุดไม่ค่อยได้เลยอะ มันเป็นดินปะเนี่ย ใช้ไอ้นี่ขุดไม่ค่อยได้เลยสงสัยจะเป็นดิน แล้วไฟสีฟ้านี้ มันจุดบนนี้ได้ปะ เราไปดูที่อื่นกันต่อ อาจจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ก็ได้พื้นที่เยอะมากบอกเลยใช้เวลาอัปเดตเนี่ย อัปเดตในตัวเครื่องนะ เขาจะมีบอกว่านี่แจ้งเตือนเวอร์ชันนี้มาแล้วโอเคอัปเดตเลย เยอะมาก โอ้โหพื้นที่เยอะมาก อุ้ย เฮ้ย อ๋อนี่ไง แล้วอะไรเราจะออกจากไบโอมนี้ได้สักทีเนี่ย หนืดก็หนืด เหนียวมากเลยไบโอมเนี้ย มี skeleton ด้วยเนี่ย ไม่เป็นไรธนูเยอะธนูเยอะ สุดขอบอะ ทางตันเฉยจะมาทำไมแต่ทางเนี้ยตามมาก็ตัน อยากให้มีอะไรเพิ่มมากกว่านี้จัง <coughs> เดี๋ยวเราว่าไปดูกันอีกดีกว่า คนจะมีนี่มั้ง อะไรเนี่ยหญ้าอะไรสีแดงๆนี่แหละ ทำอะไรได้ป่ะหญ้าเนี้ย ทำอะไรไม่ได้ นี่ไงมีนี่ไงที่เรามีอยู่ ได้ชุดเกราะฟรีด้วย มีอะไรอัปเดตใหม่ป่ะ นี่ไงควรจะมีอุ้ย Nether wart อ๋อนี่อันเก่า คงมีแค่นี้แหละ อ่ะ โอ้ยแก๊สน้ำมาทำไมเนี่ย ทุกคนใคร บอกว่าเกลียดแบบว่าพวกที่ชอบมาทำร้ายเราแบบไม่มีสาเหตุบ้างเนี่ย ต้องบอกเลยว่าที่เล่นอยู่นี่ตอบโจทย์ได้นะเนี่ย มา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้ หน้าก็มีหลังก็มีโอ้โห ข้างๆก็มีตาย โอเค เราไปใหม่ได้ ฮึบ อ่ะ โห เราไปใหม่ได้นะ ไม่กลัวหรอก มันก็แค่คนซื่อบื้อ ไป เราไปที่อื่นกันต่อ ตายอีกแล้วอะ รูเยอะจริงๆ เราจะไป Nether ดีไหมเนี่ย นี่หรือว่าเราจะมาหนึ่งครีเอทีฟก่อน หลังจากที่เราครีเอทีฟแล้วโอ้ lag มาก มาเราจะมาดูกันว่าสำรวจกันหน่อย เราจะไม่เอาชีวิตรอดแล้ว เพราะว่าเจออะไรมาหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวไปดูไปหาตัวนั้นนอน ไอ้คนหัวเป็นหมูตัวเป็นคนเนี่ย อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย what มีอะไรด้วยอ่ะ มีอะไรใหม่ เฮ้ย มีของใหม่ด้วยเหรอ อะไรนะ Warped stem Crimson เหรอ อะไรนะ Crimson อ๋อ เฮ้ยเหมือนกันเลยเนี่ย นี่บอกหน่อยว่ามี biome อื่นด้วย <coughs> โอ้แค่2 biome ก็อันตรายแล้ว อย่าบอกนะว่ามี biome อื่นใน Nether หรือว่าไม่ใช่ อาจจะเป็นของ Nether อาจจะนะ นี่อะไรเนี่ย ไอ้คล้าย glowstone เลย เปลี่ยนไปไหมเนี่ย นี่ไง glowstone ยังอยู่ นี่ไงไฟสีฟ้าที่พูดถึงเนี่ย มีไฟชักสีฟ้าปะ ไม่มีนะ มีแค่ไฟแช็กสีเดียว อ๋อ นี่ไง ลองจุดดิไฟเปลี่ยนสีปะ มีไฟแช็กสีฟ้าปะเนี่ย ไม่มีนะ ลองเขาจุดบนไอ้นี่เราลองจุดดู อ๋อ ถ้าจุดบนนี้มันจะกลายเป็นสีฟ้า อ๋อเหรอ นี่ไงจุด soul sand ไม่เปลี่ยนแต่จุดบนนี้เปลี่ยนเนี่ยดู ถึงว่าทำไมเป็นสีฟ้า แล้วนี่มันมีอะไรเนี่ย มีของเพิ่มเติมด้วยแต่เรายังไม่เจอเลย อาจจะเป็น biome ใหม่ก็ได้ มีอาหารใหม่ปะ ไม่น่ามีละ ไม่น่าจะมี นี่อะไรเนี่ย อาจจะเป็นหมู่ดอกไม้ก็ได้แป๊บนึง อ๋อ อันนี้มันเป็นของ <coughs> อะไรเนี่ย โอ้โห อาจจะเป็น warp กับอะไรนะ crimson อะไรสักอย่างนะ crimson อะไรสักอย่างเนี่ย กับ warp เนี่ย warp เป็ด อันนี้เป็น warp เนี่ย เนี่ยขึ้นต้นด้วย warp กับตัว C ทั้งนั้นเลยเนี่ย ด้วย warp กับ crim อะไรสักอย่างเนี่ย ขึ้นต้นด้วยแบบนี้ทั้งนั้นเลย อาจจะเป็น biome ใหม่ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าต้นไม้อันใหม่ แต่เพราะดูจากนี้จะเป็นลำต้น นี่ไง เนี่ยก็มีสีแดงด้วยน่ะ เป็น crimson น่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ดูดิเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่า biome ใหม่ก็ได้นะเนี่ย แต่ที่เท่าที่ดูมาเนี่ยเราต้องกิน night vision แล้วล่ะ มียาใหม่ปะ ยาเหมือนเดิม ยาก็แค่เนี้ยไม่มีอะไร นี่ไง เราลองไปสีฟ้าดูดิ อะไรนะที่มันเป็น biome อะไรสีฟ้านี่แหละ biome สีฟ้านะไปดูกัน แต่ไม่น่าเราใกล้ๆตรงเนี้ย เรายังหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอเลย เนี่ยตรงนี้ที่มันบอกว่า เฮ้ย เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสี สีฟ้า ว้าว สว่างมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่มัน Nether จริงปะเนี่ย เดี๋ยวดูดิเนี่ย สดชื่นมากเลย เหมือนอยู่ในน้ำเลย ไงเป็นสีแดงเหมือนเดิมแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะ คงจะมีแค่นี้แหละ และนี่มันมาได้ไงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบหญ้าที่แบบโผล่มาใน biome อะไรฟ้าๆนี่แหละ สีฟ้า แล้วก็มี soul sand เต็มไปหมดเลย อาจจะเป็นแบบ biome แบบว่าที่มี soul sand ก็ได้ และมีบล็อกที่มันคล้าย soul sand ด้วย แต่มันไม่ค่อยหนืด สงสัยจะเป็นพี่น้องกัน แต่เท่าที่ดูมานี่เราไม่เจออะไรแล้วนะเนี่ย นอกจากจะเป็นไอ้พวกเนี้ย มี Enderman เพิ่มมาใหม่เท่านั้นเอง Enderman อยู่ดีๆก็มาอยู่ใน biome มาอยู่ใน Nether เฉย ไง Enderman มองหน้าหน่อย เป็น อยู่ในโหมดครีเอทีฟนะ Enderman อย่ามาตีฉันนะ จะตีซะหน่อยไปเลย โอเค แกสนี่ร้องโหยหวนเสียงน่ากลัวมาก นี่ไงอาจจะมี เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อ๋อ นี่จิ้งจอก มีอะไรมาใหม่ปะเอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร ฮอกลิน ฮอกลินเหรอ คือตัวอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นเมื่อกี้ปะเฮ้ย เป็น ฮอกลินอาจจะเป็นตัวเมื่อกี้อะไรเนี่ยเหมือนคนอะวางมาดิ เอ้ย เป็นหมูป่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีสัตว์ตัวใหม่เพิ่มมาอีกเนี่ย สัตว์ biome นะก็อาจจะมีก็ได้ เฮ้ยแล้วนะไอ biome อะไรสีฟ้าจะมีสัตว์ตัวใหม่มาอีกก็ได้นะเนี่ยเนี่ยไอฮอกลินเนี่ยมันมีลูกมันด้วยแล้วป้อนมันยังไงอะใช้อะไรป้อน ใช้เนื้อปะเรายังไม่รู้นะมันจะทำร้ายเราเหมือนไอตัวเมื่อกี้ปะแต่ดูจากหน้ามันแล้วอะคงจะทำนะ เพราะมันอยู่ใน Nether ถ้าวางในโลกธรรมดาอาจจะวางไม่ได้มั้งเพราะมันอยู่ใน Nether เหมือนตัวใน Nether ทั่วไปอะ